เห็ดผึ้งเกรด A ก็ยังมีให้ได้เก็บอยู่จ้าทุกคน สวยมาก มี มีด้วงกินนะคะ หนอนไม่กินด้วงก็กินทุกคน ด้วงดินค่ะ อันนี้รอดค่ะ เฮ้ย ไม่รอดนะคะ ดูค่ะ ไม่รอดก็ ตัดออกบางส่วนเอาไปกินจ้าทุกคน ดอกนี้สวยมาก จะรอดไหมคะ รอดค่ะ เรามาถึงป่าเห็ดผึ้งที่เราเคยเก็บได้เยอะๆค่ะทุกคน ก็ยังคงอยู่ในการคัดไซส์นะคะ อันนี้เกรด A ค่ะ อันนี้เกรด B แต่ว่าต้องลุ้นค่ะ อันนี้คือรอยด้วงดินนะคะ แล้วก็ มีหนอนข้างในค่ะ ก็ไม่ได้ขายแล้วจ้า อือจับแล้วเบาเลยค่ะ เบาเนี่ยคือ ไม่ทันหนอนนะคะ เห็ดผึ้งกำลังออกตะมุตะมิสวยจริงๆค่ะทุกคน ถ้าไซส์นี้เราเก็บนะคะ ไซส์นี้คือ โอกาสที่จะได้กินมีเยอะมากค่ะ อืมสวยมาก อืมไม่ทันแล้วค่ะทุกคน หนอนเยอะมาก มาเจอไซส์สวยๆเพียบเลยค่ะ แบบนี้รอดนะคะ ช่วงนี้เราเก็บไปกินเองแล้วค่ะทุกคน ดอกนี้สวยมากทุกคน แต่ดูก็รู้ว่า ไม่น่าจะทันหนอน วันก็จะทิ้งให้เป็นความงามของธรรมชาตินะคะ ขึ้นแบบนี้เลย เห็ดผึ้งเมืองเล็กดูค่ะ แต่มันไม่เยอะเหมือนป่าต่างเมืองที่วันไปเก็บนะคะ ลุ้นอันนี้ว่าจะรอดไหม เดี๋ยวมาเช็คขาค่ะ นี่นะคะ แบบนี้พอจะได้กินค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเพิ่งเกิดเพิ่งโผล่เมื่อคืนประมาณนี้นะคะ มาเช็คกันค่ะ โอ้ เห็ดผึ้งบ้านเราจ้า อันนี้เรียกว่าเห็ดผึ้งสองสายพันธุ์นะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งที่เขาแบบตั้งใจเรียนแล้วก็แยกสายพันธุ์ของเห็ดผึ้งเขามาคอมเมนต์บอกค่ะ <laughs> วันก็ว่ามันมีหลายสายพันธุ์ค่ะทุกคน แต่ว่าวันไม่ได้เรียนรู้ขนาดนั้นนะคะ เรียกว่ามันเป็นตระกูล ตระกูลเห็ดผึ้ง แต่มันก็จะมีแบบพันธุ์ขายาวขากลมขาป้อม นี่ไม่ทันแล้วทุกคนเอ้ย กินแบบเกลี้ยงเลย ได้แต่ดอก ต้องเอาแบบเล็กๆจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ทันแล้วค่ะทุกคนจ๋า หนอนเยอะมาก ก็จะพาเดิน อุ้ย เข้าไปดูเห็ดผึ้งค่ะ ขาออก มันไม่ค่อยรอดแต่ทุกคนดู หนอนกินเร็วมากค่ะ นี่ได้แต่ดอกนะคะ ค่ะ ป่าเห็ดผึ้ง ก็จะมีเห็ดผึ้งขึ้นตั้งแต่ นอกป่าเลยค่ะ นี่ เฮ้ย เหนื่อยไหมเหนื่อยสิ เดินขึ้นเขาลงเขาเนาะทุกคน ป่านี้ วันเคยเก็บได้เยอะมากเลยค่ะ ป่าที่มันเป็นสวนใหม่นะคะ แล้วก็ ต้องลอดลอดมอดมอดเข้าไปค่ะ เรียกว่ากำลังเกิดตุมุตุมีค่ะ บ้านวันนะคะ เขาซื้อกิโลละร้อยแพงมาก แต่ว่าต้องทำแบบนี้ ตัดตูด ถ้ามีหนอนไม่เอาเลย แบบนี้ดอกเกรด A ค่ะ แบบนี้ผ่านจะซื้อดอกสองเกรดนะคะ เกรด B ห้าสิบโครน แต่ต้องตัด อย่างนี้ แบบนี้ผ่านค่ะ ดอกที่ไซส์สูงไม่เกินห้าเซนติเมตรน่ะ ได้หมดเลยค่ะทุกคน แต่ต้องไม่มีหนอนเลยนะคะ เราจะมาแบบเก็บขายแล้วคัดไซส์ที่เมืองวันนะคะ เรียกว่ายากมาก ไม่แน่ใจว่ามันจะ ออกเยอะเหมือนที่วันเคย เคยเก็บหรือเปล่านะคะ ปีนั้นออกเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้คือดอกเกรด B ค่ะทุกคน สูงตั้งแต่ห้าเซน แล้วก็ไม่ค่อยรอดแบบนี้ค่ะ ถ้ามีหนอนก็คือไม่เอาเลยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเวลาวันคัดเห็ดขายวันจะทิ้งเยอะมาก
มาดู
ดอกเกรด B อีกดอกหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้คือเกรด B ใต้หมวกต้องไม่เหลืองนะคะ นี่อันนี้รอดนะคะ กว่าแต่กว่าจะได้กิโลหนึ่งทุกคน ถ้าไซส์นี้ก็คือประมาณสิบดอก หนึ่งกิโล เดี๋ยววันให้ดูไซส์ A ค่ะ นี่ก็คือ A นี่ก็คือ B A หนึ่งร้อยโครนเท่ากับสามร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณ B ห้าสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณนะคะ สามร้อย กับหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อกิโลค่ะ ราคาโรงงานนะคะ โอ้ย ดูเอาเด้อพี่น้อง ตาลายเด้อ โอ้ย แต่แมง แต่แมงเยอะค่ะ แต่แมงเยอะแบบนี้เราก็กิน โอ้ย ฉันบอกเธอไว้เลย แสดงว่าปีนี้เห็ดผึ้งออก เห็ดผึ้งค่ะทุกคน ตะมุตะมิเลยค่ะ เยอะเลยค่ะทุกคนค่ะ อืมสวยด้วย เห็ดผึ้งเราจำเป็นต้องตัดขาค่ะทุกคน เช็คไปเลยจ้า อยู่ในโซนบ้านเรา คลิปนี้ก็จะเป็นทั้งเห็ดผึ้งแล้วก็เห็ดเหลืองนะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ เยอะมากกำลังตะมุตะมิ อืม แบบนี้รอดนะคะ อร่อยด้วยค่ะ ถ้าได้แบบนี้นะ สวยมากทุกคน อุ้ย นี่มีหนอนกินเหมือนกันนะคะ เห็ดผึ้งหวานที่เกิดบ้านวันเอง โอ้โห สวยงามค่ะ นี่ไม่รอด เห็นไหมคะ ไม่ใช่เราที่รอกิน หนอนก็รอจ้า ได้เห็ดผึ้งด้วยค่ะพี่น้อง อุ้ยดีใจ ปีนี้เห็ดผึ้งเกิดบ้านเรา แต่ก็ไม่ค่อยทันหนอนเท่าไหร่นะ แต่แบบนี้เราก็กินได้ เห็ดผึ้งหวานเจอแล้วเราก็ตัดเช็คไปเลยนะคะ มันจะได้ไม่หนักค่ะทุกคน นี่ดอกนี้รอดนะคะ มีรอยนิดเดียว กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน วันได้เห็ดผึ้งมาแบบเยอะอลังการ ตอนนี้วันจะมาคัดนะคะ จะมาคัดให้ทุกคนชมค่ะ หมวกสีเหลืองเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ เอ่อ อันนี้ยังพอได้ โอ้ย ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็ <laughs> ไม่น่า ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อน คอยดูพี่เขาคัดอีกทีหนึ่ง ไม่น่าจะได้แล้วค่ะทุกคนจ๋า นี่นะคะ ก็จะเรียงใส่ตะกร้าแบบนี้ ตอนเราเก็บอะหัวยังไม่เหลืองค่ะ แต่พอมาถึงบ้าน แค่ปล่อยไว้ให้มันเหี่ยวนิดเดียวนะทุกคน หัวจะเหลืองเลยค่ะเนี่ยยังไม่เหลืองนะคะ อันนี้หมวกใส่ไปก่อน ไม่แน่ใจว่าพี่เขาเอาแบบไหนค่ะทุกคนจ๋า โอ้ย หัวหลุดเสียดายค่ะ แต่สวยค่ะทุกคน เพราะว่าวันคัดมาอยู่แล้วนะคะ คัดยากมาก ฝนตก โอ้ย กว่าจะกลับถึงบ้านจ้ะ <laughs> คอยดูว่าพี่เขาจะปราณีไหมนะคะ นี่ สวยมากค่ะ ได้มาประมาณ ห้ากิโลอยู่นะคะ แล้วก็บางดอกที่วันคัด อ่า เอาไว้กินแบบนี้ค่ะ เราก็จะไปนึ่งจิ้มแจ่วกันค่ะทุกคน เนี่ย อันนี้หัวสีเหลืองมาถึงบ้านเหลืองเลย ตอนเก็บไม่เหลืองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นมาชมบรรยากาศขายเห็ดผึ้งหวานกันจ้าทุกคน ครั้งแรกนะคะที่วันขายให้พี่เขา เพราะว่าปกติไม่เคยได้ขายค่ะ นี่สวยงามมาก คัดเสร็จแล้วนะคะทุกคน ได้สองตะกร้าจ้า